ช่วงแดดร่มลมตกนะคะ เราก็จะมาห่อน้องฝรั่งกัน น้องฝรั่งที่เราห่อกันเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแปลงเก่านะคะ เรียกว่านางพญาไส้แดงหงเป่าสือนะคะ ลูกก็จะไซส์ใหญ่หน่อย แล้วก็จะอยู่สูง เพราะว่าไม่ได้แต่งกิ่งเลย แล้วก็วันนี้ก็เราก็มาดูกันนะคะ ทั้งห่อด้วย แล้วก็ทั้งเช็คฝรั่งด้วย แล้วก็จะมีฝรั่งเนี่ยให้เก่งได้กินด้วยนะวันนี้นะคะ ฝรั่งที่ได้ออกมาเนี่ย แล้วก็ผลนะคะ สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ไม่รู้อะรู้แต่ว่าวันนี้ค่ะเขาก็เติบโตนะคะ เติบโตแล้วก็เนี่ยเราก็จะมาแกะกัน พอมาแกะอย่างนี้นะคะ ถามว่าวันนี้ค่ะ เราทำอินทรีย์ใช่ไหมคะ เราก็สามารถแกะแล้วก็กินได้เลยจากต้นนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะ อย่างที่เก่งบอกว่าที่บ้านสวนเราอะค่ะ เราเน้นในเรื่องของสุขภาพนะคะ เพราะว่าเก่งปลูกเอาไว้กินเอง แล้วก็มันเยอะ เราก็จะส่งต่อให้กับสมาชิกของเรา สมาชิกของเราอะค่ะ เขาก็จะรับต้นกล้าพันธุ์ไปก็มี แล้วก็เขาก็จะสั่งผลเนี่ยค่ะ เอาไปกินนะคะ แล้วเวลาเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ เก่งก็จะทักแชทไปบอกให้กับสมาชิกของเก่งนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยเก็บจากต้นปุ๊บก็สามารถกินได้เลย อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะตัดกันนะคะ อ่ะสายพันธุ์นี้ค่ะ ก็ไม่สวยหรอก แต่ว่าถ้าเขาแบบว่าแก่เต็มที่อย่างเงี้ยเขาก็สวยนะ แต่ว่าอันนี้มันแบบว่าคือมันก็เป็นตำหนิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเก่งเอาไว้กินไงนะคะ เพื่อนๆอ่ะอันนี้เป็นสายพันธุ์นางพญาไส้แดงหงเป่าสือ นี่นะคะ แก่นะคะ ผิวก็จะสักๆผิวของเขาอะค่ะ ถ้าเขาแก่เต็มที่เนี่ยจะเป็นตะกุกตะกักอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือจุดเด่นของนางพญาไส้แดงนะ ผิวเขาจะแบบเป็นครึกคลักครึกคลัก อันนี้คือแก่เต็มที่เห็นไหมความแดงจะทะลุออกมานอกผิวเลยนะคะ เพราะว่าผิวน้องบอบบางมาก แล้วเราจะมาดูไส้ข้างในกันอ่ะไส้ข้างในนะคะ เป็นไส้แดงโอ้โหนี่นางพญาไส้แดงเนี่ยบอกได้เลยว่าหงเป่าสืออ่ะเขารสชาติเขาเนี่ย อันดับหนึ่งของฝรั่งไส้แดงทั้งหมดเลยพอรสชาติเนี่ยจะมีหวานนำอมเปรี้ยวนะคะ เนื้ออร่อย เนื้อแบบว่า เนื้อแน่นๆ กินแล้วก็กินอีกเนี่ยอร่อยมาก ชื่นใจรสชาติจี๊ดจ๊าดมากเลยอะหวาน อมเปรี้ยว กรอบอือหือแดงมาก อร่อยมาก รสชาติสุดๆกันไปเลย สุดๆกันไปเลยนะคะ โอเค อาหารเย็นของเก่งนางพญาไส้แดงหงเป่าสือ มีต้นกล้าพันธุ์นะคะ150 บาท เป็นกิ่งตอน 80 เซนอ่ะไปเดี๋ยวห่อต่อ ห่อต่อนะคะเพื่อนๆห่อด้วยแล้วก็ตัดไปด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าออกมาเยอะๆรอบเนี้ยเดี๋ยวห่อรอบเนี้ยค่ะ เดี๋ยวจะส่งให้นะ เดี๋ยวจะส่งให้นะ โอ้โหลูกเยอะแยะเลยดูดิ3 ลูก4 ลูกดูดิค่ะโอ้โห อ่ะเดี๋ยวเก่งห่อนะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไงเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะว่าจะตัดได้เมื่อไหร่ช่วงไหนเก่งก็จะทักแชทไปบอกโอเคเอาละวันนี้อย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดรับชมในคลิปต่อไปและที่สำคัญนะคะอย่าลืมดันคอมเมนต์ให้เก่งด้วยไปละค่ะสวัสดีค่ะเป็นกำลังใจให้เก่งด้วยนะคะเกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนสวนผสมผลไม้ยืนต้นไปละค่ะสวัสดีค่ะ